มายด์ ลภัสลัล เผยฤกษ์แต่งเดือนพฤศจิกายนปีหน้าแต่ง2วันไม่อยากยมเหนื่อยไร้แรงปาร์ตี้ทีมเทศกาลดนตรี festival จองวงดังข้ามปีให้กำลังใจ ใบเฟิร์น ถูกลือเลิก นายณภัทรชี้กระแสไปไกลกระทบครอบครัวมีนิยายโผล่หลายเรื่อง ชี้เป็นช่วงจัดการปัญหาอยากให้เขาสองคนพูดเองจองตัวเป็นเพื่อนเจ้าสาวยืนหัวแถวเท่านั้นหลังจากที่แฟนหนุ่มทายาทเบียร์สิงห์ พาย สุนิษฐ์ ภิรมย์ภักดี คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางหุบเขาโรแมนติกที่ประเทศชิลี ล่าสุด มายด์ ลภัสลัล จิรเวชสุนทรกุล ได้เผยถึงฤกษ์แต่งในงานแถลงข่าวเปิดตัว หนังสือ AI Gen Money กับวิถี digital nomad ยอมรับว่าเคาะเดือนแล้วเป็นเดือนพฤศจิกายน ปีหน้าทีมเทศกาลดนตรีเน้นดนตรีและอาหารเพราะอยากปาร์ตี้มากกว่าเน้นพิธีการ เดือนพฤศจิกายนปีหน้าค่ะ ระหว่างนี้ก็เตรียมงานไปเรื่อยๆ เตรียมงานไปด้วยทำงานไปด้วยจ้างได้นะคะ หัวเราะ ส่วนทีมคือเราสองคนชอบไปเทศกาลดนตรี แล้วเราก็ไม่ชอบแบบเป็นพิธีมากเลย อยากให้เป็นแบบปาร์ตี้เลยเป็นทีมคอนเสิร์ตเป็นอะไรที่พวกเราชอบกันเป็น festival ไปเลยวงเริ่มเล่นตั้งแต่ 5 โมงเย็น ตอนนี้ก็พยายาม list วงอยู่ว่าอยากให้วงอะไรมาเล่นในงานเราบ้าง เห็นตรงกันว่าอยากจะเน้นดนตรีกับอาหาร ถามว่าจะเป็นแบบ Big Mountain ไหมสองเวทีพอค่ะ เวทีนี้เล่นปุ๊บอีกเวทีหนึ่งเตรียมสลับกันเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จอยอยู่ข้างล่างเวทีค่ะ หัวเราะ แต่พิธีทางการก็มีค่ะ ก็จะมีผู้ใหญ่มีเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเป็นพิธีเช้าแล้วก็จบแล้วอีกวันก็เป็นปาร์ตี้ฉลองแต่งงาน แยกวันกันค่ะ เดี๋ยวเหนื่อยเกินไม่มีแรงปาร์ตี้ ไม่อยากยมก็จะจัดอยู่ภายในเดือนเดียวกันค่ะ แต่ว่ารอเคาะวันอีกทีวงดนตรีเราอยากได้วงฝรั่งวงปึ้งปึ้งมาอันหนึ่งคือจริงๆก็เป็นอะไรที่เราเคยไปดูด้วยกันมา แล้วเราชอบมากชื่อวง The Black Key กำลังพยายามอยู่เดี๋ยวต้องลองคุยค่ะ ต้องรีบจองก็จองข้ามปีเลย